สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ โอ้ย เบิ่งอากาศค่ะ มา เอื้อยนภาเฮ็ดแต่คลิปนี้กะ คลิปนี้ก็มาบ่ค่ะ มานั่งตากแดด คือ Tutaphafan เด้อจ้าเด้อ มา เอื้อยสิพามาฝัน มาฝันไปนำเอื้อยเนาะจ้ะเนาะ เผื่ออยากเป็นเตอก็ฝันเลยค่ะ พามานั่งตากแดดก็หลับตาใส่แล้วก็เอาเต็มที่ เอาเต็มที่ค่ะ ฝันหาความอันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ ฝันหาความอันสุข ความสุขส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องฝัน ฝันเองแม่นบ่ บ่มีเผอมาฝันให้เฮาเด้อค่ะ เฮาต้องฝันเอง ทำเอง ฝันเอง มา แบบง่ายๆ ค่ะ เอื้อยก็เว้าม่วนๆ ค่ะ เว้าให้ฟังม่วนๆ มื้ออากาศดี อากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศแดดออก อากาศปลอดโปร่ง ก็เครื่องบินก็บินผ่านหน่อยหนึ่งค่ะ ก็มีแต่ฝันว่าอยากสินั่งเครื่องบิน แม่นบ่ อยากสิเป็นคุณนายค่ะ เพลงเพิ่นร้องเด้อค่ะ <laughs> เพลงเพิ่นร้องเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เว้าม่วนๆ ไปค่ะ เว้าอันตามภาษาอันได้ฟังเนาะค่ะเนาะ ม่วน มันติดปากเฮามา ติดหูเฮาเนาะค่ะเนาะ อยากสินั่งเครื่องบิน อยากสิเป็นคุณนาย ให้เฮ็ดจั่งใด อยากสิล่าฝันเด้อนะคะ คนล่าฝันเนาะค่ะเนาะ อยากสิอันฝันเอาค่ะ เพลงเพิ่นก็ร้องให้ฟังก็ม่วนค่ะ ฝันแบบเลยก็ไปฮอดฝันเนาะค่ะเนาะ คิดให้ไกลไปให้ถึงแม่นบ่ ไปให้ฮอดถึงฝันค่ะ อ่ะ คนมากดกิ่งเฮือนเอื้อย เอื้อยสิไปก่อนแล้วเด้อ ไปค่ะ ขอโทษหลายๆ เอื้อยสิไปละ เพิ่นมากดกิ่งละ